สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มารีบ สิบนาที สิบนาที เดี๋ยวจะเอาไปใส่บาตรตื่นสายนะคะ วันนี้ตั้งหัวข้อว่าพี่ปุ้ยคะ พี่ปุ้ยคะโบต้าพีช่วยอะไรบ้างคะ วันนี้มีส่งตอนเช้าหนึ่งซองที่ตลาดนัดน้อยดอนคา ตลาดน้อยเขาเรียกอะไร ตลาดน้อยดอนคานะคะ โอ้ยขออนุญาต เพิ่งจะเสร็จ อาบน้ำเสร็จเพราะว่า ก็ซักผ้าปั่นผ้าไว้ก็มารีดผ้าตอนเช้า แล้วก็ไปตากผ้าแล้วก็เอาออร์แกนอาบน้ำแล้วก็ตัวเองก็วิ่งไปอาบน้ำเนี่ยเพิ่งจะเสร็จนะคะ ตื่นสาย ตื่นอ่าตีห้าครึ่งกว่าจะได้ทำอะไรเสร็จ กว่าจะได้นู่นนี่นั่นก็หกโมงกว่าเข้าไปแล้ว แล้วก็อาบน้ำตอนหกโมงครึ่งนะคะ หาก่อนหาก่อนหาอุปกรณ์เสริมความสวยก่อนนะคะ อุปกรณ์เสริมความงามก่อนนะคะ ทุกคน นะเดี๋ยวนะดันโพสดันโพสดันโพสอนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ใส่บาตรด้วยนะคะด้วยนะคะ เช้านี้เดี๋ยวปุ้ยไปใส่ตอนเจ็ดโมงนะ ที่วัดดอนคายังพระเจ็ดโมงยังทันนะคะ ดันโพสก่อนดันโพสก่อนเจ็ดโมงแล้วมันไม่มีคนดู ดันโพสดันโพสนิดนึงนะคะ ให้รู้ว่าเรามีตัวตนจริงในการที่เรามีโบต้าพี มีโบต้าพีแล้วก็รับเป็นตัวแทนจริงๆนะคะ แล้วก็รับมาจากพี่ฝน พี่ฝนเป็นแม่ทีมของปุ้ยนะ พี่ฝนก็จะไป รับที่น้องตองส่งมาให้เนาะนะคะ น้องเอ้ยน้องตองปะ ใครส่งมาให้น้องตองปะอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ไม่ไม่เคยถามไม่เคยถาม <laughs> ไม่รู้ใครส่งมาให้ เช้านี้นะคะ เติมความสวยพัดลม เติมความสวยให้ตัวเองนะ เติมความสวยนะคะ อืม มีคนถามว่าพี่ปุ้ยคะโบต้าพีช่วยในเรื่องอะไร เราก็เลยถามว่า อ่า เน้นหุ่นไหมคะ เน้นหุ่นไหม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราอะลงไปว่ามีคนทักว่าสวยทุกวันเลย เออ มีคนทักว่าสวยทุกวันเลยใช่ปะน้องก็เลยอยากสวยบ้าง เราสนับสนุนให้ทุกคนสวยนะคะ เพราะว่าของเราปลอดภัยมาก ปลอดภัยสุด ปลอดภัยเลิศสเมนแตนนะคะ นี่หนึ่งหนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อนนะคะ เติม เติมพลังงานดีๆ เติมความ ผิวสวย เติมความกระชุ่มกระชวยเปล่งปลั่งนะคะ เราเรียกความสาวกลับมาอีกครั้งนะ เออ เปล่งปลั่งเหมือนวัยแรกแย้มนะคะ ทุกคน เปล่งปลั่งเหมือนวัยแรกแย้มก่อนที่ ให้เรากลับมาสดใสเหมือนก่อนที่เรายังไม่แต่งงานอะเออ เจ๋งปะล่ะ ขอบคุณค่ะเสียปัง ปังปังเฮงเฮงรวยๆนะ วันนี้ขอยอดออเดอร์สัก เจ็ดเจ็ดออเดอร์ เออ วันนี้ขอเจ็ดออเดอร์ ขอวันละเจ็ดออเดอร์พอเนาะทำอะไรให้มันเจ็ดเจ็ดแล้วกันนะคะ ทำให้มันเจ็ดเจ็ดเนาะ สวรรค์ชั้นจึงชั้นเจ็ดอะไรก็ไปกัน ไม่ใช่ เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนะคะ เราลอง เราลองกินพัดนะคะ เราลองกินพัดแล้วก็กินโปรตีนตัวธรรมดาก่อนนอนเนาะ เราก็หวังว่าเราจะตื่นเช้า เพราะว่าเรานอนน้อยใช่ป่ะ เราก็หวังว่า เราหวังว่าเราจะตื่นเช้าเพื่อที่จะมัน มันให้พลังงานไง เราก็หวังว่าจะให้พลังงานแล้วตื่นเช้าตีสี่ ตีสามตีสี่ตื่นมาแล้วก็แบบทำงานบ้านแล้วก็ไปใส่บาตรเช้าอย่างเงี้ยสรุปแล้วนอนยาว <laughs> ทุกคนให้พลังงานดีมากนอนแบบยาวเลยอะนอนตื่นสายเลยนะคะเออแล้วทำไมรู้ป่ะเราก็คิดว่ามันจะดีใช่ไหมเออเรากินเสร็จอะเรากินเรากินพัดแล้วเราก็กินตัวธรรมดาไปอะเราก็คิดว่ามันจะดีจะไม่หลับไม่นอนเราก็จะได้มารีดผ้าใช่ไหมฮือฮือพอกินไปทำไมรู้ป่ะ ง่วงมากนั่งสวดมนต์ไปง่วงไปนั่งกรรมฐานแล้วก็สงบสับประงกอะสงบประงกสับประงกไปแล้วก็หลับแบบยาวเลยอะทุกคนโอ้โหให้พลังงานดีเกิน ให้พลังงานดีเกินนะคะใครที่ใช้ออกร่างกายในการแบบขับรถเดินทาง ไปนู่นนี่นั่นเนี่ย แนะนำเลยนะอยากให้ได้ทานโปรตีนของปุ้ยจริงๆนะคะเพราะว่าให้พลังงานดีมากในการขับรถเนี่ยเราจะไม่เพลียอืมถ้าเราขับรถเดินทางไกลเราทำงาน มีได้แบบ อ๋อ พี่หนึ่งพี่หนึ่งหนูรอพี่หนึ่งนี่แหละเมื่อไหร่พี่หนึ่งจะมาซื้อของหนูสักทีพี่หนึ่งซื้อให้แฟนกินก็ได้ นายแบบเหรอนายแบบอาบน้ำนายแบบอาบน้ำ <laughs> กินด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่นะคะอืมพอดีตื่นสายนะเออเพราะว่ากินเราอยากรู้ไงเมื่อคืนก็ถามใครก็ไม่มีใครตอบเราก็อยากรู้ว่าถ้าเรากินพัดไปแล้วมันจะดีดไหมมันจะเป็นยังไงตื่นเช้ามามันจะเป็นยังไงตื่นเช้ามาหุย มันแบบหน้าท้องมันก็ไม่มีอ่ะเพราะว่าเมื่อวานก็กินหวานเยอะนะคะทาครีมไปด้วยพูดไปด้วยอีกหกนาทีนะขอเร่งทำเวลานะคะเดี๋ยวรอระหว่างที่ ระหว่างที่อ่าเนี่ยกาแฟมันเย็นอะระหว่างรอระหว่างที่ไปไลฟ์สดบ้างหิวหิว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มวันนี้ออเดอร์ปังๆนะเมื่อวานน้องส้มขายดีมากโอ้ยออกเป็นเซตเลยเนาะนี่ไงนายแบบนายแบบมาแล้ว นายแบบจุดสองห้อยมาแล้ว <laughs> นายแบบบ้านเรามีนายแบบนะคะทุกคน อืม <laughs> วันนี้ออเดอร์เฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทาครีมทาเคิร์มก่อนนะคะทำเวลาอีกห้านาทีอีกห้านาทีก็เมาเมาส์มอยๆไปนะคะว่าเออเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยปุ้ยมีส่งโปรตีนหนึ่งซองนะแถวบ้านนี่แหละนะคะขอบคุณมากปกติแถวบ้านเขาจะไม่ค่อยกินของเราหรอกเขาจะไปกินของไกลๆสั่งไกลๆไม่รู้กลัวเรารู้ว่าเออกินของเราแล้วแบบเราจะไปพูดหรือไงไม่ใช่ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะพี่ไม่มีเวลาออกกำลังกายตอนเช้าเลยขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาดูนะคะขอบคุณมากที่แวะเข้ามาดูนะคะเออทีเนี้ยเราอะ เราก็ขอบคุณมากที่คนแถวบ้านนะเปิดใจนะคะการที่เรากินอาหารเสริมให้ตัวเองดูดีขึ้น
เอากลับเป็นบัตรเลย
ให้สวยขึ้นน่ะทางนี้ลูกอ้อมอ้อมมาทางอ้อมมาหลัง ฮันแน่มีนายแบบนายแบบนะคะเออการที่เรากินอาหารเสริมให้เราตัวเองให้ตัวเองอ่ะดูดีขึ้นขอบคุณค่ะ นะคะการที่ทำทำให้ตัวเองสวยขึ้นไม่น่าอายนะคะทุกคนไปเลยศัลยกรรมเสริมจมูกเสริมหน้าอกทำหน้าฉีดฟิลเลอร์ฉีดไขมันไขมันไปทำเลยเพื่อที่จะให้ตัวเองดูสวยดูสวยรวยปังนะคะใช่นายแบบตัวแทน น้องทำหกไงมันก็จะอยู่ก้นๆตะกร้าไง เออมันจะอยู่บนก้นตะกร้านะคะนายแบบจุดสองห้อย <laughs> มีมือปืนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวนะคะใครมาเยี่ยมก็เดี๋ยวควักปืนยิงนะคะเออกระบอกใหญ่ด้วยลูกชาย ลูกชายมีพกปืนใหญ่นะคะลูกชายไม่พกปืนเล็ก ใช่ป่ะพี่ ไม่ต้องอายนะคะการที่เราอะออกลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมารักตัวเองนะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้แบบสาวสวยตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอายนะเออใครจะพูดอะไรก็ช่างเขาเพราะว่าเขาเขาไม่มีเวลาทำแบบเราไงเขาไม่มีเงินซื้อแบบเราไงใช่ปะทุกคน เออเขาเขาไม่มีแบบห้าร้อยเก้าสิบมาซื้อ <laughs> วิ่งผ่านเขาไม่มีตังค์มาซื้ออะไรห้าร้อยเก้าสิบเพื่อที่ให้ตัวเองสวยใช่ปะเออ อะไรพี่อะ อะนะคะ เนี่ยอย่างปุ้ยอะปุ้ยไม่ต้องไปถามนะปุ้ยไม่ถามเลยนะปุ้ยซื้อกินเลยกินกาแฟกินโปรตีนกินคอลลาเจนปุ้ยไม่ถามนะเฮ้ยถ้าถามว่าพี่ ปุ้ยอยากกินอันเนี้ยกินได้ไหมซื้อได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็จะบอกว่าก็กินสิเออก็กินสิเพราะว่าไม่ได้กินแล้วมันไม่เป็นอันตรายใช่ไหมมันไม่เป็นอันตรายคือการที่เราจะกินอะไรอ่ะเราต้องศึกษามาดีแล้วการที่เราจะกินอะไรเข้าตัวเองอ่ะ มันต้องศึกษาก่อนใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าเรามากินสุ่มสี่สุ่มห้า ใช่ปะอันนี้มันจะทำให้เราอันตรายแต่ถ้า อันตรายปุ๊บมัน มันเสียเงินมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบซื้อของแท้กันนะคะทุกคนอย่าซื้อของปลอมนะอย่าไปซื้อ อีกสองนาทีจะไปแล้วอีกสองนาทีสองนาทีเดี๋ยวกินกินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อนนะคะเอออีกสองนาทีจะไปแล้วพี่ไปใส่บาตรกับแม่เปล่า แต่งตัว ขึ้นรถ
โอ้ยบอกไม่ไปด้วย
เดี๋ยวพาลูกไปใส่บาตรสองสองมนุษย์มานานะคะ มีผลิตผลมาสองหน่อนะคะ ผลิตผลมาสองหน่อ ผลิตผลของอ่า คุณชายจอร์จคุณจอร์จ นี่ทุกคนกินโปรตีนธรรมดาสองแคปซูลแล้วก็พัดหนึ่งแคปซูลนะคะเพราะเมื่อคืนจัดไปแล้วหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะโอ้โหหลับสบายบื้อเลย <coughs> กาแฟร้อน <coughs> หิวไงคะตื่นมาหิวเลย ชื่นใจร้อนน้ำตาไหลอ่าทุกคน ปุ้ยอยากไปเห็น <coughs> เห็นสาวๆวัยรุ่นน่ะเขาไปฉีดอะไรเข้าผิวอะวิตามินเหรอคะ ไปฉีดวิตามินเข้าผิวใช่ไหมมันอันตรายไหมอะอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะกินของปุ้ยดีกว่ากินของปุ้ยอะไอโกซีอย่างเงี้ยกินคอลลาเจนอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีวิตามินให้นะคะทุกคนยิ่งพัดเนี่ยมีวิตามินซีให้นะฉี่ออกมาเหลืองเป็นสปอนเซอร์เลยนะทุกคน เออถ้าถ้ากินถ้ากินพัดแล้วสีฉี่เหลืองอะสีเหลือง <laughs> ถ้ากินพัดแล้วฉี่เหลืองอะไม่ต้องตกใจนะโอ๊ยเจ็บมากเจ็บมากสวัสดีค่ะน้องน้องฝันน้องฝันน้องดีมน้องขวัญ <laughs> เอาผสมกันน้องดีมสวัสดีค่ะวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ รวยๆกันทุกคนนะยังแต่งยังทาครีมไม่เสร็จเลยเจ็ดโมงเช้าแล้วใส่บาตรนะคะนัดลูกค้าไว้เจ็ดโมงนะแล้วเจ็ดโมงยังไม่ออกจากบ้านเลยวันนี้มีส่งมีส่งความสวยนะส่งความสวยสุขภาพดีให้คุณลูกค้าหนึ่งซองที่ใกล้บ้านนะ นะคะถ้าใครอยากมีรายได้นะคะทุกคนเออยอดขายเดือนที่แล้วปุ้ยแบบหมื่นกว่าเลยอะนะคะ
ว้าว
เออรวยไปละใครใครอยากมีแบบจับเงินหมื่นนะ ใครอยากจับเงินหมื่นมาจับเงินแสนแบบพี่ฝนจับเงินหมื่นแบบปุ้ยนะนะคะจับเงินล้านแบบบอสด้านะคะเข้ามาเป็นครอบครัวสีม่วงเดียวกันนะ ปุ้ยอ่ะว้าว <laughs> สวัสดีค่ะคุณขวัญ ขวัญอีกแล้วชื่อดีมกับชื่อฝันเอามารวมเลย <laughs> ไม่ค่อยจะดีจูนขมองก่อนเออสวัสดีค่ะคุณคุณขวัญคุณฝัน ชีสีสวยมากใช่ใช่ชีแบบสปอนเซอร์เหลืองอลามสวยยันชีอย่าคิดดูสิน้องฝันเออมีที่ไหนกินแล้วฉวดฉวยเออฉวยยันชีอ่ะเออ มีที่ไหนกินแล้วสวยยันชีไม่มีนะจ๊ะมีพัดของเรานะจ๊ะเออ กินแล้วฉี่สีไม่สีม่วงนะถึงซองสีม่วงจะฉี่ไม่ม่วงนะจ๊ะฉี่เหลือง
สีม่วง
อ่า ฉี่แบบ อารามอารามตาเอ่อไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลามาใส่ชุด ไอ้นี่เลยอะชุดออกกำลังกายแล้วก็แบบว่ามาออกกำลังกายให้ทุกคนดูเลยเราไม่ว่างอะเราทำงานแบบประจำเนาะแล้วก็ลูกเล็กอีกนะคะแต่ถ้าวันหยุดไหนอย่างพรุ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดนะพรุ่งนี้ก็ไปบ้านพี่อิ๋ววันอาทิตย์ก็ไปเมืองกาญอีกก็ไม่ได้หยุดนะไม่ได้แบบว่า เดี๋ยวไปรับพี่กีตาร์เสร็จแล้วเลยไปเมืองกาญนะลูก
ทำไม
ป้าเขาจะเอากีตาร์ไปทำ
โอ้โห
อืม
ไม่ส่งบ้านก่อน
ไม่หรอกเพราะเอาลูกไปด้วย ฉวยยันทีใช่ใช่ฉวยยันทีขอบคุณมาก ลูกสาวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่หน้าบ้าน
แล้วลูกเหรอ เนี่ยไม่ทันได้เขียนคิ้วแต่งหน้าทาปากนะเดี๋ยวทาแป้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเลยนะเจ็ดโมงแล้วนัดลูกค้าไว้เจ็ดโมงเนี่ยเจ็ดโมงห้านาที <laughs> ตายแล้วปิยสมาสายแล้วตื่นสายนะคะ ผ้าขนหนูไม่เก็บแล้วลูกชายมันสีเขียวเลย
ไม่เก็บ
อ๋อลูกชายจะมาเลียมเลียมกาแฟแม่ เหลือไว้หน่อยนึงให้ลูกชายกินอ่ะลูกชายดูดปื๊ดดูดปื๊ดลูกชายชอบกินกาแฟนะจริงๆแล้วเด็กกินกาแฟไม่ได้ใช่ไหมปุ้ยเคยให้เขากินกาแฟเซเว่นที่ปุ้ยซื้อมาปุ้ยชอบกินกาแฟไง ให้เขาดูดปื๊ดดูดปื๊ดนะเขาแค่ได้กลิ่นนะเขายังไม่กินเลยเออ ตอนนี้อ่ะตอนนี้มาแย่งกาแฟแม่กินนะคะมันอร่อยมากนะคะ มันอร่อยมากทีนี้เมื่อวานง่วงนอนมากง่วงนอนมากก็กินกาแฟนี่แหละ กะว่าจะให้กาแฟเอสพัทคอฟฟี่ทำให้เราหายง่วงนอนใช่ไหมไม่จ้ากินแล้วง่วงเหมือนเดิมง่วงกว่าเดิมด้วยนะคะกินแล้วง่วงกว่าเดิมถ้าจะมาหาว่าหาแบบเฮ้ยเราง่วงนอนอ่ะเราจะกินกาแฟเอสพัทคอฟฟี่ให้มันหายง่วงนอนไม่ใช่ ไม่สามารถเลยง่วงหนักกว่าเดิมด้วยนะคะง่วงหนักกว่าเดิมด้วยนะคะ เออ ปุ้ยทาแป้งฝุ่นนะคะทุกคนง่วงหนักกว่าเดิมนะถ้าจะให้พลังงานคือกินโปรตีนเลยถ้าง่วงนะถ้าง่วงถ้าคุณง่วงมากๆนะคุณกินโปรตีนไปเลยนะคะอันนี้ จะช่วยในการแบบว่า เพิ่มพลังงานไม่ให้เราง่วงนะคะ จริงๆแต่เมื่อคืนนะกินไปสองแคปซูลนะหัวถึงหมอนหลับเลย <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไปให้พลังงานไหม ไปช่วยในเรื่องผิวเรื่องสุขภาพดีนะเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้วพี่ฝนก็ถ่ายทอดสดพี่พรก็ไลฟ์สดเออไลฟ์สดอ่าน้องน้องส้มก็ไลฟ์สดไลฟ์สดกันนะคะทุกคน เราสนับสนุนให้ทุกคนไลฟ์สดนะจ๊ะเดี๋ยวไปใส่บาตรก่อนหัวเหอะไม่หวีเราไปแบบนี้แหละ เอาไปเก็บติดตะลูกเก็บที่เดิมอ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกขอบคุณทุกการดูนะสองร้อยล้านคนนะคะขอบพระคุณมากเอาผ้าขนไปทิ้งไอ้ไปเก็บด้วยสิลูก
โอเค
อืมนะคะเดี๋ยวไปใส่บาตรนะเดี๋ยวบุญมาฝากนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ